สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่เพจล่าท้าเซียนนะครับมารับชมเกมหมากรุกไทยล่าท้าเซียน EP ที่ 3 นะครับครูพงไปบุก Play OK อีกแล้วครับผม ซึ่งในเกมนี้นะครับครูพงจะเล่นเป็นหมากสีดำนะครับผม พบกับคู่ต่อสู้นะครับหมากสีขาว ชื่อว่าเซียนสุรินทร์นะครับ เรตติ้ง 1429 นะครับส่วนครูพงเรตติ้ง 1280 นะครับผมซึ่งน้อยกว่าคู่ต่อสู้149 คะแนนนะครับ ตามประวัติของเซียนสุรินทร์นะครับ เขามีจำนวนเกมการเล่นทาง Play OK 50,000 กระดานครับผมสุดยอดมากๆนะครับดังนั้นเราจะไปรับชมเกมระหว่างครูพงษ์กับเซียนสุรินทร์นะครับว่าจะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนผลการเล่นจะเป็นอย่างไรนะครับผม เซียนสุรินทร์เปิดเบี้ยฉอสี่ครับ ครูพงษ์เดินเบี้ยงอห้า เซียนสุรินทร์พัฒนาโคนขึ้นฉอชิงสอง ครูพงษ์พัฒนาโคนขึ้นมาจอเจ็ด เซียนสุรินทร์พัฒนาโคนขึ้นฉอชิงสามในตำแหน่งโคนนายผลนะครับ ครูพงษ์พัฒนาโคนขึ้นมางอหก ครูพงษ์ตั้งใจจะเล่นม้าโยงขวาโคนเทียมโคนนะครับซึ่งเป็นรูปหมากใหม่ที่ครูพงษ์คิดค้นขึ้นนะครับผม เซียนสุรินทร์พัฒนาเม็ดขึ้นฉอชิงสอง ครูพงษ์เดินเบี้ยคอห้า เซียนสุรินทร์พัฒนาโคนขึ้นคอสอง ครูพงษ์พัฒนาม้าขึ้นมาคอหก เซียนสุรินทร์พัฒนาม้าขึ้นมาจอสอง ครูพงษ์พัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวา เซียนสุรินทร์พัฒนาม้าขึ้นงอสองเป็นม้าเทียมคนนายผลนะครับ ครูพงษ์พัฒนาโคนขึ้นมางอเจ็ด เป็นม้าโยงขวาโคนเทียมโคน เซียนสุรินทร์ขยายเบี้ยชอช้างสี่ ครูพงษ์พัฒนาเม็ดขึ้นมาคอเจ็ด เซียนสุรินทร์พัฒนาม้าขึ้นไปชอช้างสาม ครูพงษ์เดินเบี้ยขอหกมาขอห้า เซียนสุรินทร์พัฒนาขุนขึ้นจอสอง ครูพงษ์พัฒนาขุนขึ้นชอชิงเจ็ด เซียนสุรินทร์เดินเบี้ยคอสามไปคอสี่ ครูพงษ์นำเรือกอแปดมาขอแปด เตรียมช่วงชิงเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ เซียนสุรินทร์ตั้งรับด้วยการนำเรือกอหนึ่งมาขอหนึ่ง ครูพงษ์ปูเบี้ยกอหกมากอห้า เซียนสุรินทร์เดินเบี้ยกอสามไปกอสี่ ครูพงษ์ส่งเบี้ยสูงขึ้นมา เซียนสุรินทร์นำเรือที่ขอ1มาชอ1ครูพงษ์เดินเบี้ยชอ6มาชอ5เซียนสุรินทร์ส่งเบี้ยสูงขึ้นไป ที่ชอชิง5ครูพงษ์ลำเลียงโคนขึ้นมาจอ5เซียนสุรินทร์กินเบี้ยที่งอ5ไล่ม้า ครูพงษ์ใช้เบี้ยขึ้นมากิน เซียนสุรินทร์นำเรือมาที่คอ1ครูพงษ์ลำเลียงเม็ดขึ้นมางอ6เซียนสุรินทร์ถอยโคนมาที่งอ1ครูพงษ์นำเรือที่ขอ8มาคอ8เซียนสุรินทร์ถอยขุนมาที่ชอชิง1ครูพงษ์ส่งเบี้ยสูงขึ้นมาที่งอ4เซียนสุรินทร์นำโคนขึ้นไปที่จอ2ครูพงษ์นำม้าบุกขึ้นมาที่งอ5เซียนสุรินทร์นำโคนขึ้นไปจอ4ครูพงษ์นำม้าบุกขึ้นมาที่คอ3เซียนสุรินทร์ลำเลียงโคนจอ2ไปชอชิง3ครูพงษ์ถอยม้าไปที่จอ7เตรียมนำโคนขึ้นมาที่คอ6เซียนสุรินทร์นำขุนขึ้นชอช้าง2ครูพงษ์นำโคนขึ้นมาที่คอ6เซียนสุรินทร์นำม้าบุกขึ้นไปที่คอ4เกาะเบี้ยริมแล้วก็เม็ด ครูพงษ์นำเรือไปผูกเบี้ยริม เซียนสุรินทร์ตัดสินใจกินแลกโคนของครูพงษ์ที่จอ5ครูพงษ์ใช้เม็ดขึ้นมากิน เซียนสุรินทร์นำม้าบุกขึ้นไปที่ยอ5ครูพงษ์นำโคนขึ้นมาไล่ม้า เซียนสุรินทร์ถอยม้าลงมาที่งอ2ครูพงษ์บุกทันทีด้วยการกินแลกเบี้ยไล่เม็ด เซียนสุรินทร์ใช้เม็ดขึ้นไปกิน ครูพงษ์นำเม็ดขึ้นมาบุกแลกกับเม็ดของคู่ต่อสู้ เซียนสุรินทร์เลือกที่จะถอยเม็ดมาที่ชอชิง2ครูพงษ์ลำเลียงม้าขึ้นมาที่คอ6เซียนสุรินทร์นำโคนขึ้นไปแลก ครูพงษ์ตัดสินใจกินแลกโคน เซียนสุรินทร์นำม้าขึ้นไปกิน ครูพงษ์ตัดสินใจใช้ม้ากินแลก เซียนสุรินทร์ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน ครูพงษ์มองเห็นว่าเบี้ยตัวนี้เป็นจุดอ่อนของเซียนสุรินทร์นะครับ จึงนำเรือที่ยอ8มาจับกิน เซียนสุรินทร์นำเรือที่ยอ1มาผูก ครูพงษ์นำม้านะครับ บุกขึ้นมาที่จอ5เซียนสุรินทร์นำเรือที่คอ1มางอ1ครูพงษ์นำเรือกอ8มางอ8เซียนสุรินทร์นำเม็ดขึ้นไปที่ชอช้าง3จังหวะนี้ครูพงษ์เล่นแต้มเบี้ยเขาลอยขึ้นมาครับ เซียนสุรินทร์เลือกกินแลกเบี้ย ครูพงษ์หงายเบี้ย เซียนสุรินทร์ส่งเบี้ยขึ้นไป ครูพงษ์นำเบี้ยหงายมาไล่เรือ เซียนสุรินทร์นำเรือขึ้นไปที่งอ2จับกินเบี้ยหงาย ครูพงษ์นำม้าบุกขึ้นมาไล่เรือ ถ้าคู่ต่อสู้กินเบี้ยหงายครูพงษ์จะมารุกคาดนะครับ เซียนสุรินทร์ตัดสินใจใช้เรือกินเบี้ยหงายนะครับ ยอมใช้เรือแลกม้าบวกเบี้ยหงายนะครับ ครูพงษ์ใช้ม้ามารุก เซียนสุรินทร์กินตัดม้า ครูพงษ์ใช้เม็ดขึ้นมากิน เซียนสุรินทร์นำขุนขึ้นไปจับกินเม็ด ครูพงษ์นำเรือมาผูก เซียนสุรินทร์ถอยขุนมาไล่กินเรือ ครูพงษ์นำเรือมาที่ก3จังหวะนี้เซียนสุรินทร์ตัดสินใจนำเรือไปผูกเบี้ยริม ครูพงษ์มองเห็นว่าเรือสามารถออกคลองได้นะครับ จึงนำเรือมาที่งอ8เตรียมมารุกนะครับผม และจังหวะนี้เซียนสุรินทร์พลาดครับไปหงายเบี้ย ครูพงษ์นำเรือมารุก เซียนสุรินทร์ตัดสินใจนำขุนขึ้น ถ้าลงมาเจอเรือรุกนะครับผม ตัดสินใจนำขุนขึ้น ครูพงษ์เปิดเม็ดมาที่ฉอฉิงสี่รุก เซียนสุรินทร์ยอมแพ้ไปครับ ถ้านำเรือมาปิดก็ถูกกินเรือฟรีรุกจนนะครับผม เกมนี้เป็นครูพงษ์นะครับผมที่เป็นฝ่ายชนะเซียนสุรินทร์ไปได้นะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่สนุกสนานมากนะครับผม เป็นศึกระหว่างม้าเทียมโคนนายผลนะครับปะทะกับหมากของครูพงษ์ม้าโยงขวาโคนเทียมโคนนะครับผม หวังว่าเกมนี้จะทำให้พี่ๆน้องๆทุกท่านสนุกและมีความสุขนะครับผม หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากพี่น้องทุกท่านกดติดตามเพจล่าท้าเซียน ซึ่งเป็นเพจใหม่ของครูพงษ์ให้ด้วยนะครับผม ครูพงษ์จะไปล่าท้าเซียนนะครับในเกมใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้ศึกษาได้รับชมกัน ทั้งเกมที่ครูพงษ์ไปชนะไปเสมอแล้วก็ไปแพ้มานะครับสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม ไว้กลับมาพบกันใหม่ใน EP ที่ 4 ครับผม สวัสดีครับ